โอ้ตายละ ไม่ได้เข้ามาแป๊บเดียวเนี่ยมันอัปเดตขนาดนี้เลยเนี่ย ไม่ครับผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็ มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือ map รวมถึง Striker คนใหม่ก็มา Striker ตัวใหม่ชื่อว่าคัตยาหรือถ้าเป็นสำเนียงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คาติยะประมาณนั้นมั้ง Sniper ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคล้ายๆแบบนินจาเนาะมันก็จะมีแบบขว้างคนในแบบโค้งที่ระเบิดหลัง delay สร้างความเสียหายแบบระเบิดและทำให้เป้าหมายเคลื่อนที่ได้ช้าลง skill รองก็คือทำการพุ่งตัวด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังสามารถปีนผนังเล็กได้อีกด้วย ก็คือผนังที่แบบ ถ้าเป็นผนังเล็กธรรมดามันก็จะเป็น Striker ทั่วไปก็สามารถปีนได้แต่ว่าผนังเล็กที่นี้ที่เขาหมายถึงก็คือผนังที่แบบ Striker ทั่วไปไม่สามารถปีนได้ มันคือแบบมันไต่กับสไปเดอร์แมนเลยเหมือนกันเถอะ skill active นะครับ skill active evo ของตัวนี้เนี่ย ก็คืออ่ารุนแรงขึ้นนั่นแหละ <laughs> มี skin ไหมเนี่ยอุ้ยมี skin ด้วย หาได้จากไหน หาได้จาก Battle Pass ได้เลยนะฮะ ตอนนี้มีให้แล้ว เวลสามสิบก็ได้แล้ว แล้วก็ map ที่มันอัปเดตมาก็คือ Skylight Beach นะครับเป็น map ที่กว้างมาก กว้างแล้วก็ของเยอะด้วย ถ้าเป็น map เดิมสอง map ก็คือว่าถ้าเป็นเกาะนรกซานามินเกาะเล็กใช่ไหม มันก็จะเล็กๆ แล้วก็ของจะเยอะมันจะแคบๆหน่อย แล้วก็หุบเขานรก เกาะมันจะกว้างๆ map จะกว้างมาก แล้วก็ของจะหายาก Skylight Beach มันจะมีของเยอะ แล้วก็ map กว้าง แล้วก็จะมีจุดศูนย์กลางเป็นตึกสูงนะครับ ผมก็ลงบ่อย แล้วก็ไม่สามารถอยู่ได้นาน โดนสอยหัวร่วงตลอดเลย ถ้าถามว่าเคยเล่นมาเหรอ คำตอบคือใช่ ด้วยตอนนี้ rank ของผมเป็น rank อ่าปรมาจารย์แล้วอ่ะ เจอแต่ระดับปีศาจนั่นเลย เจอแต่คนแม่นๆ อันดับก็จะจบไม่สวยเท่าไหร่ ติด top สิบก็ถือว่าบุญหัวแล้วอ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าไปเล่นเลยกันดีกว่า map มันก็จะประมาณนี้แหละก็คือว่าจะมีทั้งหมู่บ้านชุมชนคอนโด แล้วก็มีแบบเป็นค่ายทหารด้วยมั้ง แล้วก็มีสนามฟุตบอลด้วยนะ ผมก็ยังรู้จักไม่หมดหรอกยังสำรวจไม่หมดทุกที่เลย แล้วก็บนคอนโดตึกสูงมันจะมีคอปเตอร์จอดอยู่ลำหนึ่งเราสามารถขึ้นไปขี่ได้เลย ถามว่าผมขี่ไหม ก็เคยนะ ขี่ได้ไม่นานล่ะ แล้วก็โดนสอย <laughs> ร่วงเลย แล้วก็ตายไป มันมาลายนี้ว่ะ ถึงตึกสูงไหมเนี่ย อ่า ตึกสูงอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหม มันชื่อว่าเมืองอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปใกล้กว่านี้ก่อนค่อยโดดแล้วกัน รอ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 ไป นี่ตึกสูงมันจะมีสามตึก ตรงกลางคือตึกสูงที่สุด เราจะไปอยู่ตรงนั้น มันมักจะมี sniper ให้เสมอไอ้ตึกนั้นน่ะ ถึงไหมเนี่ย เออกลัวไม่ถึงอ่ะกลางร่มก่อน จื๊บโอ้มีคนมาด้วย ลงคนละตึกเลยอ่ะสองคน ชืบ ชืบ อย่าเลยนะเว้ย <laughs> อย่าเลยป้ายเชียว เอาลูกซองมาก่อนเลยทำไมมันไม่โหลดวะ อ่าฮะ คนมา คนมา หายไปแล้ว ไม่นะ ลงไปด้านล่างแล้วอ่ะมาแย่งปืนเราอ่ะ ได้ปืนอะไรไปวะ น่าจะลูกซองสอยมันเนอะ ปกติมันจะ drop sniper ให้นะด้านบนน่ะแต่ว่าวันนี้มันไม่ drop อันนี้มันเล็งแทงก็ได้มั้ง โอ้แปลกวะรอบนี้ไม่ไม่ไม่ drop sniper ปกติมันจะ drop sniper ให้ไงลงมาทีไรก็ได้ sniper ตลอดนะถ้าอยู่บนเนี้ยคงต้องไปหาก่อนแล้วก็ขึ้นมาใหม่ โอ้โห sniper ไม่มี scope ด้วย <laughs> จะได้เมื่อกี้ฆ่าไม่ได้ถ้าเราฆ่าได้ก็จะมี เอ้า นี่แน่ หยุดนะ อย่าลงไปขอหน่อย <laughs> ดีนะได้ยินเสียงก่อนไม่งั้นตาย ตังหมื่นแปดแล้วเหรอโอ้ยตังละหมื่นแปดแล้วนี่อะไรอยู่ใกล้ๆเอาไอ้ดอกแป๊บเอาปืนอะไม่ใช่อะไร มันจะมีคนอะ ก็คือ ผมเดินเล่นทีไรผมไม่เคยรอดอะ คือต้องระวังหัวไว้นะทุกคน sniper มันอยู่ทุกอาคารเลยอะมันอาจจะมีใครดักเล็งหัวเราอยู่ก็ได้มันจะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องดักที่สูงอะต่ำๆมันก็ดักรออยู่แล้ว ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้วะ อืม ไหนวะ อืม คนด้านล่างเราอะ อืม บอดปะเนี่ย น่าจะบอดไอ้คนนี้ เฮ้ยของอู้ ถ้าเป็นคนของพวกนี้มันไม่น่าจะพลาด ใครมาไม่รู้ มันจะมีคนมา <laughs> มันไม่เห็นเรา <laughs> มันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา <laughs> มันเป็นเรื่องป้อมปืนอยู่ เออ sniper กับบอกนี่ไม่เหมาะ เอาบอกไหมมันก็เหมาะแหละแต่ว่ามันไม่มี scope จะยิงยังไงแล้ว airdrop จะเอาดีไม่ได้ airdrop เดี๋ยวมันอยู่กลางแจ้งเลยวะแล้วก็ยังก็เปี้ยงเข้าหัวอีกอะถ้ามันเปี้ยงเข้าหัวนี่จบเลยนะเราอะ อยู่นิ่งไม่ได้เลย ไหนวะ โอเค
Enemy hit!
อันนี้น่าจะบอทอีกแล้วเนี่ยไอ้บอทตัวนี้บอทหรือคนน่าจะบอทถ้าวิ่งแบบนี้คนมันจะวิ่งแบบนี้ได้ไงวะโดนยิงมันต้องสไลด์แล้วคนน่ะ อ่ะ
Taking hits! Enemy squad wiped out!
ตายแล้วกูเกือบยิงเกือบโดนบอทยิงตายแล้วน่ะ อุ้ย แม่เจ้ากอง <laughs> มีคนขี่คอปเตอร์ มันขี่ไปแดกมันวะน่ะ ตอนนี้อยู่ในวงอยู่แล้วก็ไม่ต้องรีบไปไหนก็ได้อยู่ในวงสบายๆฮะทุกคนที่จริงเราอยู่บนอาคารสูงก็ได้นะถ้าไม่กลัว <laughs> สำหรับผมแล้วอยู่บนอาคารสูงแล้วก็ไม่น่ารอดนะเพราะว่ามันแบบยังไงเป้ามันเด่นมาก อยู่คนอยู่ไกลก็มองเห็นอ่ะ มันจะเจอคน ใช่ไหมวะไม่น่าใช่ ตาฝาด เป็นอะไรไม่รู้สึก
Enemy hit!
Mega kill!
อันนี้ก็น่าจะบอท
Defensive turret activated.
ไหนวะ อย่า
Target eliminated.
Unstoppable!
อันนี้ก็น่าจะบอทอีกบอทมาจากไหนเยอะแยะวะมันน่าจะเริ่มมีบอทได้แล้วนะจริงแล้วอะร้านค้าโหตังหกหมื่นจะไม่ได้ไปไหนเลยนะ ร้านค้ากลางแจ้งกันเลย
The safe zone has been redefined.
ร้านค้า กลางแจ้งร้านค้ากลาง ด้านบน มีคนอยู่ด้านบนอ่ะ โอ้ตายวงบีบแล้ว ลงไปแล้ววะแล้วก็เปี้ยงเข้าหัวอันตรายที่สุดอ๋อมันขึ้นมาจากฝั่งนี้ยังไม่ลองเล็ง sniper เลยเนี่ย sniper ยังไม่ทำงานเลย เดี๋ยวจัง
Defensive turret activated.
มีคนมาหรือเปล่า มันมีคนอะ
The safe zone is shifting.
เล่นยาก เพราะว่าเขาต้องไปอยู่ในวงดีกว่าเข้าวงเลยเข้าไปในอาคาร มีใครส่องอยู่แถวนี้ไหมวะ วันนี้เสียงปืนอยู่แถวนี้ นู่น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  อ่า ไหน ไหน อืม นู่นนู่นนู่น เอ้ย น็อกไปดี ได้ทำงานแล้วเว้ยได้ทำงานแล้วเว้ย <laughs>
Loadout airdrop incoming.
แต่เปิดทำงานแล้วเว้ยรอบนี้ ปกติ sniper ไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานตายก่อน แต่นี่นี่
Wicked sick!
เอา bot นี่หว่า อ่ะไปหาฆ่า bot ฆ่า bot จนได้เอสเลยเว้ย มันมันอยู่ไหนแล้ววะ นู่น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  ไหนวะ
The safe zone has been redefined.
ไม่ได้ไม่โดน ไอ้เชี่ยวงบีบไปแล้ว โอ้โดนซอง เฮ้ย ไม่ตายอีกแล้ว
Wicked sick!
ฮะ ฝั่งนั้นยังเล็งอยู่เปล่าวะ ไปละมันน่าจะไปดักรอเราแล้วล่ะ
Zone is shifting.
โอ้วงไกลนี่หว่า เชี่ยเอ้ยวงไกล โอ้โหปีนไม่ได้ต้องเป็นนินจาจะปีนได้ โอ้มีคนลงมาใกล้ๆด้วย ชึบชึบชึบ วงไกลวงไกล เข้าตรงๆไม่ดีต้องเข้าอ้อมๆอย่านะ อย่านะ
The safe zone has been redefined.
หนังไอ้วงบีบนี้กูอีกแล้ว
Enemy squad wiped out.
Wicked sick! Double kill. Wicked sick!
อ้าวตายเฉย โดดได้ไงวะน่ะ นึกว่าจะไม่โดดนะน่ะ
Safe zone is shifting.
อ่ะ เจริญแล้วกู วงบีบหนีกูแล้ว โอ้ย วงจะหนีกูไปไหน ดูดูดู เฮ้ยวงบีบบีบ ลงไปก่อน ชิบชิบ เหมือนมีมันจะเป็นคนดักรออยู่เนี่ย
Taking fire!
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นไงนั่นไง แหมยิงไม่พักเลยนะจ๊ะโหแม่งวงก็ไกลเกินเมื่อไหร่ถึงวงกูเนี่ย โหโดนดักแน่กู
Defensive turret activated.
โอ้โจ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  อืม
Using a bandit. I'm down!
ระยะไกล
The safe zone has been redefined.
อ๋อ
Taking fire!
โอ้ย โอ้ย เอาตรงนะปืนกลระยะนั้นผมยิงไม่เคยโดนใครเลยนะเอาตรงกลางเองแหละ เฮ้ย
The safe zone has been redefined.
เราจะไปบ้านเราเหมือนเดิมคอนโดตึกสูงไม่รู้แหละใครลงด้วยไม่รู้ที่นั่นต้องเป็นของเราเราจะยึดมาให้ได้โอ้ยผ่านตรงนี้ด้วยน่าจะคนเยอะรอบนี้ มาดิวะ ลงก่อนได้เปรียบ เราต้องได้อุ้ยลืมสังเกตว่าคนมีถึงร้อยสี่สิบเจ็ดคนเลยเหรอแม่เจ้า ผมเลยเป็นแบบใหญ่ มีคนมาหรือเปล่า มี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  มีคนมาโว้ย ไหนวะ อย่างนี้นะ
Taking hits!
นี่แน่อย่างนี้นะ นี่คือบ้านของผมคุณไม่มีสิทธิ์มาอยู่ตรงนี้ ไปลงที่อื่นครับแม้ได้ปืนปุ๊บจะมายิงเลยว่างั้นเถอะเมื่อกี้ไม่เก็บกงเก็บเกาะหน่อยเลย นี่แน่ดักรออยู่แล้ว ขึ้นมาเยอะนะเนี่ยจะมีใครมาอีกหรือเปล่าวะเฮ้ย sniper แต่ scope ไม่ไกลว่ะเอ้ยด้านล่างน่าจะมีคนฟาร์มไปหมดละ ไปล่างนี่กว่าไป ไปตึกนู่นอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้น่ายังไม่มีคนมา ถ้าเราจะอยู่นั้นเราต้องมี sniper เว้ย ถึงจะอยู่ได้แบบสะดวกหน่อยไม่ไม่ sniper คือแบบจะยิงใครก่อนปืนกลยิงลงมาแบบ ลองยิงดูแล้วอ่ะสั่นกับใครสั่นเลยเชียว
Loadout airdrop incoming.
กล่องเยอะจริงตรงตรงก็กล่องเยอะมาก เอ๊ะไอ้ดับอยู่ใกล้ว่ะเราควรไปไม่ได้เลย ควรไปใช่ไหม เอ้ย อ่าฮะได้แล้ว sniper เราแต่ว่าเราอยู่ตรงขอบวงเลยด้วยว่ะ โอเค
Defensive turret activated. Enemy hit! Enemy squad wiped out!
อืมจะเข้ามาทำไมก่อน
Is shifting.
เดี๋ยวคนด้านบนวะ
Taking fire!
ตายสิ ตายสิ เฮ้ย หายเอ้ยยิงไม่โดนเลยกูปั๊มให้เต็มก่อนนู่นนู่นนู่น นู่นนู่น เอ้าแม่งเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก <laughs> กระตุกเมื่อกี้กระตุก บนนั้นมีไข่อยู่ปะวะ หึ อะไรเสียงอะไรอ๋อเสียงปืนพัง แต่แล้วก็เกาะม่วงแล้ววะมึงมาลงไอ้กลางแจ้งวะเนี่ย
Enemy hit! Taking hits!
Mega kill!
ผู้ผีเก้าสิบนี่โกงมากระยะประชิดอะเราอยู่ขอบวงอยู่นะตอนเนี้ย ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ใจเย็นเกินไปด้วย เมื่อกี้เราน่าจะเข้าวงก่อนเอาปืนเลยไหม ไม่มีใครเล็งเราใช่ไหม อ่า เอ้าเออกระบอกนี้ก็ได้ ได้อยู่ มีคนมาปืนไปแล้วอ่ะ วงจะไปไหนไหมเนี่ยกล่องโอ้โหแม่เจ้ากล่อง บ้านหลังนึงมีประมาณสิบกล่อง ตามทั้งวัน คนยิงฝั่งแป๊บนึงนะ แป๊บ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  อยากเปิดกล่องอยู่นะแต่ว่าแบบอยากยิงคนมากกว่า ไหนอะ ตรงไหนวะ ไม่ใช่แปะเข้าหัวกูนา บนดาดฟ้าก็ยังมีกล่อง แป๊บเดียวตังหมื่นสาม โอ้ยกระตุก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 อะไรครับ กระตุกอะไรครับนี่อ่ะคนเหลือยี่สิบคนแล้วอ่ะ อันนั้นนั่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 น นั่นนั่น
Enemy hit! Defensive turret activated. Taking hits!
ตายไปซะ ขอละกัน
Unstoppable!
โอ้ของเยอะเนี่ยไม่ใช่ของมันอ่ะ <laughs> เก็บมาเยอะมากเลยของเดี๋ยวรอดูวงใหม่
The safe zone has been redefined.
วงใหม่มันจะ เชี่ยวงใหม่ สามร้อยเมตรปะ เราจะยังฟาร์มอยู่ไหมเนี่ย ทำไมมันเต็มทุกอย่างแล้ววะ ของเต็มทุกอย่างเลยไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งตังก็สามหมื่นแล้วไปเข้าวงเลยทั้งนั้น มุ่งหน้าเข้าวงไปรอเลยวงดีกว่าตรงหน้าเราอะ นู่นนู่นนู่น ต้องแก๊สให้ได้
Target eliminated.
ตาย
The safe zone is shifting.
ไอ้ไม่โดน เฮ้ยปั๊บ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  มันยิงไม่รู้วะ
Taking fire!
โอ้จะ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  เดี๋ยววะ อ๋อนี่ โน่นโน่นโน่น อ๋ออ๋อ ใครมันยิงกูนักหนาวะ จะหาตัวไม่เจออ๋อนี่นี่
Loadout airdrop incoming.
I'm down!
อ๋อยิงไม่โดนเลยกู
Taking hit!
เอื้อ มาลงไก่จังวะเฮ้ยร้านค้าแถวนี้มีอยู่นี่ซึ่งพนันแล้วว่าแถวนี้ก็มีคนอีก ร้านค้าจ๋า แต่ตังเรามีเยอะมากเลยนะ ปีเก้าศูนย์หรอไม่มีหว่าเราไม่เราไม่ได้แต่งมา นี่แล้วกันต้นไม้หัว เกาะก็เต็มแล้วอะไรอะไรก็เต็มไปหมดแล้ว ฝั่งนู้นแล้วเหรอ ฝั่งเดิมไหมล่ะไม่ควรขึ้นตรงนั้น มันปาพิษมาก็จบ นั่นไง โอ้โห ห้องปืนกลมันก็ยิงแม่นเกิน โอ้โหแม่งปืนกลมันโคตรนิ่งอ่ะ แต่งไงวะน่ะ ตรงนี้มีร้านค้าอยู่ เอา ยุ่มพี่ อ้าวตังหมดแล้วนี่หว่าก็ว่าเก็บมาเยอะอยู่หน้าตังเนี่ยทำไมหมดไวจังวะ ใช้ตังเปลืองนะเราอ่ะ
The safe zone is shifting.
คนลงเพียบตั้งหลังเริ่มสู้ใครไม่ได้ละตื่นเต้นโอ้ sniper ดีไหมเนี่ย วงมันแคบแล้วนะแคบก็แคบตามวงเอ๊ะ ใครบนหัวกูละ ใครบนหัวเรา มันขึ้นยังไงวะเนี่ย หาทางขึ้นอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
The safe zone has been redefined.
Taking hit!
ยา อ้าวดับสี่แล้วเหรออ้าว เมื่อกี้เหลือห้าคนแล้วเหรอไวแท้ เออลืมบอกไปถ้าเราถ้าเราอยากได้ได้อะไร ถ้าเราอยากได้ Striker ตัวใหม่นะครับตอนนี้มันมีอยู่ใน Battle Pass ระหว่างเลเวล ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สามารถรับได้ฟรีเลยนะฮะและนี่ก็คือ quest สำหรับอ่า map ใหม่นะครับยังไงมันแบบการสำรวจอ่ะให้เราแบบสำรวจใน map เนี่ยแต่ละจุดแต่ละพื้นที่อย่างเงี้ยมันก็จะให้ quest มาว่าทำอะไรถึงจะได้อะไรเงี้ยซึ่งแต่ละจุดมันก็จะมีแบบ quest มาให้เราทำอย่างเช่นอยู่สนามประลองอยู่สนามประลองเข้าสนามประลองสามครั้งอะไรเงี้ยก็จะได้ดาวมาแล้วก็จะรับ item skin เอ่ออันนี้อันนี้มันเหมือนเป็นโม่งมากกว่าไม่มันไม่ใช่ skin ทั้งตัวนะมันมีแค่ส่วนหัวนั่นก็คือโม่งแล้วก็ปืน ยู อาร์ บี สามารถรับได้ฟรีเลยนะคะถ้าถ้าเราสามารถทำแต้มไม่ถึงเท่าไหร่วะ สามพันสามร้อยหกสิบ แต้มตอนนี้เราอยู่ ห้าร้อย แต้มซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเลยก็ว่างๆก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับในหนังเขามีแต่ตัวร้ายตายตอนจบสำหรับช่องนี้นะครับตอนจบคนที่ตายคือพระเอกก็คือกูนี่แหละที่ตายตอนจบเนี่ยพอคนเหลือน้อยแล้วกูโลกไง